เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Home Sweet Home Online เช่นเคยนะวันนี้เราอยู่กับ skin ใหม่ของเวโรน่านะครับก็เป็น skin ใหม่ในมอลโม season ใหม่นี้นั่นเองนะโดย skin นี้นะครับก็มีชื่อว่า Ecarlate Schoolgirl นะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะเออ มันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คือ skin เวโรน่ามันก็สวยของมันอยู่แล้วทุก skin อะ skin ไหนเวโรน่าไม่สวยบ้าง ถ้าเป็นระดับทองถึงม่วงอะ ไม่มี skin ไหนเลยที่มันไม่สวยนะครับ เห็นปะ อ่างพวก skin นี้มันก็มันก็ยังสวยอยู่นะเนี่ยชุดขาวผมว่ามันก็สวยดี แต่ว่ามันก็จะเป็นชุดเดียวกับ default เนาะนั่นแหละครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นเวโรน่าเซต perk Poltergeist แผลติดเชื้อแล้วก็สัญชาตญาณนักล่าส่วนเรื่องของ curse เนี่ยผมก็ใช้เป็นคำสาปเบลนะเพราะว่า ไอดีทีมงานไม่มียาสั่งโอเคก็ คิว อาร์ code สำหรับสัปดาห์นี้อย่าลืมที่จะสแกนเพื่อที่รับส่วนลดนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าก่อนเข้าไปดูก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยละกันไปละ มาครับผมแล้วเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วในด่านหนองน้ำครับผมไปด่านนี้ก็ อย่างที่ว่ากันว่าเป็น ด่านแข่งนะเออ skin นี้ก็เป็น ชุดที่แบบ มันก็ยังสวยอยู่ดีอ่ะ คือเวโรน่าต่อให้จะใส่ชุดอะไรผมว่ามันก็สวยนะเออ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่มันแบบ มันสวยจริง แล้วผมเจอเลยไง แล้วมานั่งเปิดกล่องแล้วผมจ้วงจ้วงแทงไปก่อนนะ เปิด curse ไล่เลยครับหุ้ย
You mere mortals
นึกว่าสาย สิญจน์
think you can hurt me.
หลอนเมื่อกี้ นึกว่ามีสายสิญจน์อยู่
Awaken, my beautiful servant.
ช่วงนี้เจอ คนพันสายสิญจน์ต้นเกมค่อนข้างบ่อยอะเลยหลอนนิดนึงนะ ถือว่าเข้าใจกันได้และหยิบข้าวมาจะตัดใส่แต่ว่าเราอยู่ในร่างโหมดของเดินตีอยู่ไม่เป็นไรครับ แล้วเอาไปอีกหนึ่งทีถ่วน อ่า
Trezește-te, dragul meu, noaptea e domeniul meu. Chiar viață, niște vieți muritori conform
ผมโล่รอเลยครับ เมื่อกี้เราเห็นตีบิงนะ
Șerveanci tare.
ถือหวายมาเผื่อแบบว่าวิ่งเข้ามาตันช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้ เฮ้ยมันโยก โอเค
Awaken, my beautiful servant.
เราได้ตีบิง ฟรีไปแผลหนึ่งแล้วเราก็บีบลายมา
Trezește-te, dragul meu servitor.
โดนไปอีกหนึ่งเทือ แล้วผมวาร์ปขึ้นมารอ ไอ้แล้วผมแทงไม่โดน แล้วมันลงโดด ลายน้ำเปล่าวิ่งขึ้นวะ วิ่งขึ้นก็เอาไปอีกหนึ่งจ้วง
Awaken, my beautiful servant.
เฮ้ยใครวะ มาอยู่นั้นได้ไงอะ แล้วยืนกดดันไง
Uită-te întunericului din tine.
ยืนกดดันไง แล้วปั่นไม่โดนไง ไอออฟครับ ฉีดยาก็เอาไปก่อนหนึ่งที
Viața eternă.
โอ้หมดก่อนนะ ไม่งั้นเราจะได้ออฟ
Trezește-te, dragul meu.
โอเคครับผมปล่อยออฟไปฉีดยาก่อน
Awake, my beautiful servant.
เราเจอนิพพานแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งไปไล่ แล้วผมว้ามาเลยไง หนึ่งทีแบบเร็วๆ เล่นเวโรนาการวางค้างคาวก็ค่อนข้างสำคัญนะแต่ว่าข้อเสียคือมันห้ามติดแท่นเกินไป บางจังหวะเราต้องวางแต่มันติดแท่นก็ใช้ไม่ได้นะอันนี้เดี๋ยวว่าก็เป็นข้อเสีย อันใหญ่หลวง
Trezește-te, dragul meu sămănător.
ตาแหลวเห รอ ไม่น่าใช่ ถ้าตาแหลวยันจะหมดเร็วกว่านี้นะ หรือว่าใช่วะ อาจจะมีคนเซตยันไว้
Awaken, my beautiful servant.
แล้วมาตัดน้ำมนต์ใส่พัง เอาไปอีกหนึ่งทีไหม อีกหนึ่งที
În întuneric pot fi eu.
สู้เหรอ
Să-ți dăruiesc eternitatea.
ให้เดาว่าเขาจะวิ่งไปไหน ไม่ถึงครับยังไงก็ไม่ถึงอะ ระยะแบบว่าไกลเกิน เราชาร์จสุดไปแล้วรอบหนึ่ง
Trezește-te, dragul meu sărămitor.
แล้วแผลฟรี ยืนรออะไรไม่รู้
Awaken, my beautiful servant. My is unending.
แล้วแทงเลย เดี๋ยวเราจะเก็บไว้วันฮิตนะคนเนี้ยเลี้ยงไว้เลยครับตอนนี้ตีบิงก็วันฮิตแล้วไอออฟน่าจะอยู่ทางยาวนี้วิ่งไปชุบเพื่อน โอเค
Trezește-te, dragul meu sămănător.
กลับมาดูลาดลาว แผลฟรีอีกหนึ่งที อ่าเราเจอตีบิงแล้วครับ โอเคเดี๋ยวนะ เราจะวางค้างคาวไว้ตามแบบ
Awaken, my beautiful servant, e domeniul meu.
โดดตายนะเอ้า เฮ้ย ไม่ตายว่ะเขาฉีดยามาเหรอ
Awaken, my beautiful servant.
โอ้มันมุดโอ่งครับ ผมว่าถ้าเมื่อกี้ไม่มุดโอ่งอ่ะอาจจะโดน
Trezește-te, dragul meu servitor.
เหมือน Execute จะบั๊กหรือเปล่าครับ เอฟเฟกต์แบบว่ามัน มันไม่ขึ้น Execute นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าบั๊กอะไรยังไง
Trezește-te, dragul meu servitor.
นิพาอยู่ด้านบน
Esența vieții tale mă atrage.
โดดไปโดน ไม่โดดนะ เราเห็นนะ เพราะว่าโดดตันด้วย โอเค
Sunteți mult prea slabi.
เคลียร์ตรงนี้ก่อน เราเล่นช้าได้นะ ตอนนี้ ชิวๆมากครับ
Awaken, my beautiful servant.
เจ้านิพาตายขาดเลยดีไหม วิ่งวน ไอ้นี่กด skill แล้วก็วิ่งแบบว่าฉีก เห็นค้างคาวครับ โลก ดักหน้า แต่ว่าแทงว่าว
Trezește-te, dragul meu servitor.
น่าจะไม่โดดด้วย เล่นตู้ด้วย
You mere mortal think you can help.
เอาไปอีกหนึ่งทีสวน
Cum îndrăzniți? Surrender to your darkness, sweetie.
โดดไหม โดดตายนะ ไม่โดด อุ้ย โยกว่ะ หาติมไม่เจอ ตาบาโคมโคม
Awaken, my beautiful servant.
ตอนนี้ผมต้องการตัวติมมาก เหมือนก็ยังไม่มีออร่าให้เราเห็นนะ ออร่าคนเจ็บอ่ะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ไหน
Trezește-te, dragul meu servitor. Trezește-te, dragul meu servitor.
เจอแล้ว
E copil.
เอาไลออฟตัวแตกล่าสุดอยู่นู่น กดเคิร์สเลยครับ
อย่าหนีนะ
อ่า
Your blood sings to me.
วิ่งมาถูกทางซะด้วย ก็เกมแรกของวันนะ อาจจะมีปาดวืดกันบ้าง แต่ก็ถึงจะเล่นมาทั้งวันก็วืดได้ โอ้โห skin สวยอ่ะ ก็นั่นแหละ skin ไหนก็สวยเวโรน่า เอาดีๆ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมที่สองกันต่อเลยนะครับผม แล้วออกด่านโกงกลางซะด้วยไง รอบที่แล้วก็หนองน้ำ รอบนี้ก็โกงกลาง โอ้โห ด่านแบบ ด่านผีทั้งนั้นเลย ก็ค่อนข้างที่จะสบายอ่ะ พี่ก็เปิดประตูแบบนี้ อืม เขาเรียกว่าจ้วงเล่นๆ ไปเลย มุดองฟ้าแล้ว ใช้ไวคูดาวไวไง องฟ้า แล้วมีคน เอ เอฟ เค ด้วย เราเดินไล่ใครดี ตีบิงไหม เป้าฟรีอย่างนี้
Awaken, my beautiful servant.
อาจจะอืบ <laughs> เพื่ออะไรอ่ะ จริงๆเราสามารถกด Poltergeist ยัดประตูได้เลยนะ ผมก็ติดเล่นไง โอ้ทะลุไปได้ไงวะ
Awaken, my beautiful servant.
โอเคครับโอ่งแดงจ่ายแล้ว
Trezește-te, dragul meu servitor.
นี่ผมกำลังกวาดสายตามองคนอยู่
The night is my domain.
อืม มองไม่เห็นว่ะ โอ้ย อุ้ยมันสวน โอ้ ช็อตนี้
Trezește-te, dragul meu servitor.
โดนจีนจูกแล้วอ่ะ แล้วมันเอาจริงอ่ะ
Trezește-te, dragul meu servitor. Are mere superstitions.
โอเค กดเคิร์นเลย ตีบิงตอนนี้ก็ สองฮิตเหมือนเดิมปะ
Awaken, my beautiful servant.
รู้สึกว่าปั่นไม่โดน ดักหน้าไง ดักอีก โอเค
The darkness hides my true nature.
น่าจะได้แล้วแหละหนึ่งคน ไอ้นี่โยก โยกไหน ไม่โยกเลย โอ้ my god โดนคู่
Șaiace
วิ่งด้วยกันเนี่ย together ไง เสียดายนะ คือ ผมคิดว่าเขาจะโยกไง เรา
Awaken, my beautiful servant.
บางทีเราเล่นเกมแล้วเราคิดเยอะเกินมันก็ไม่ดีนะ คิดเยอะแบบว่าเขาจะต้องทำอะไรอย่างนั้นอะ
Trezește-te, dragul meu servitor.
ขออนุญาตไล่นิพาเลยละกัน
Trezește-te, dragul meu servitor.
ไล่แบบคนหลายใจนะ เพราะว่าเรา ต้องการน็อกเอาท์ให้มันไวๆ ไอ้เหี้ย แต่นะ เมื่อกี้ตอน ตอนทิ้งคาบแบบ ตลกอะ
Awaken,
timing แบบว่า
my beautiful servant.
เป็นท่าแบบ ท่าเต่า โอ้โห แล้วมันจ่ายยับ อ๋อ ตอนนี้วิ่งไปก็ยังไม่เจอคนอื่น
Trezește-te, dragul The night is my domain.
หาคนไม่เจอ
I offer you a gift, eternal life.
วิ่งออกมาเฉยวะ
I offer you a gift,
สองฮิต
eternal life.
วันฮิตแล้วกับนิพาตอนนี้ ผมไล่สุดๆไปเลยเดี๋ยว
Trezește-te, dragul meu servitor. Credeți că niște muitori mă pot răni?
มา โผล่มาอย่างนี้ก็ต้อง เล่นด้วยกันหน่อย เฮ้ยหน้ามันโผล่ องฟ้าใจยังนะ
Awaken, my beautiful servant.
อย่าทำ เค โอ มากตอนเนี้ย เฮ้ยเอาว่ะ แต่ว่าผมตีเขาพอดีอะ
Trezește-te, dragul meu servitor. Sunt doar
ไม่เป็นไรครับเรา ไม่มีทางที่จะโดนฆ่าศูนย์วิธีหรอกนะ เราอย่าเพิ่งแพนิค อืม
Noaptea e domeniul meu.
ไอคนเจ็บมันอยู่ไหนไม่รู้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยอะไร ไม่โยกว่ะ ตีเลยแล้วกัน
I am the eternal predator.
ตีเลย
Trezește-te, dragul meu servitor. You mortals think you can hurt me?
ถ้าผมเป็นออร่าคนเมื่อกี้จะดีมากเลย
Awaken, my beautiful servant.
เอ่อ skill เรายังไม่พร้อมอะ สะบัดเมาส์ตีไม่ได้ เป็นเส้นตรงเลย
Predă-te întunericului din tine. Trezește-te, dragul meu servitor. I am the eternal predator.
I know I know ไม่เห็นตำแหน่งติโก้ครับ แต่ว่าล่าสุดวิญญาณทีพิงอยู่ตรงนี้นะ อ่าที่ชุบ หยิบไปแล้วแหละ น่าจะหยิบจังหวะที่ผมไล่นิพาละ ถือว่าก็ได้ไหลแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่
Trezește-te, dragul meu servitor.
ตามหาทิโก้ครับ อาจจะหยิบมาชุบไกลๆเลยปะ นี่ไงชุบไกลจริง
Awaken, my beautiful servant.
โอ่งฟ้ามีใช้เลยไหม ถ้าใช้เลยเขาอาจจะไม่มองหลังนะ มองว่ะ อันนี้วันฮีท แล้วมันโอ่งแดงต่อแต่ว่า เราก็มีแผนสำรอง อ้วกอ้วก
Awaken, my beautiful servant.
เอ่อ ตีบิง
Trezește-te, dragul meu servitor.
อาจจะอยู่โซนน้ำหลังนะ คิดว่า
Trezește-te, dragul meu servitor.
ยังไม่มีครับ หาย เฮ้ย แล้วเปิดได้ยาพอดีด้วย แต่ว่าโอ่งแดงโอ่งฟ้าเพื่อนจ่ายไปหมดแล้วนะ เหลือยันกับน้ำ เต็กคอมโบว่ะ โอเค ดูตำแหน่งก่อนแล้วกัน
Awake, my beautiful servant.
วางอาคาไว้ที่จุดโดด หนึ่ง อี เอ แล้วตีเลย
Surrender to the darkness within.
กดเคิร์สเลยครับ เอาชัวร์นะ เราน่าจะไม่ปล่อยให้เขาหลุดละ เอ้ย ชาร์จเยอะไปว่ะ ตาย
You can't run.
ผมกะจะชาร์จแบบว่าเล่นกับเหยื่อไง แบบกะชาร์จรัวๆ ชาร์จนานๆให้เขาโยกจนเหนื่อยแล้วมันก็จะแห้งใช่ไหม แต่ว่าเมื่อกี้เรารีบปล่อยเอง เออ ก็ ถือว่าเป็น อีกเกมที่ก็พลาดเยอะนะ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยช่วงนี้นะครับ ไงก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอยากดูตัวอะไรก็ขอมาได้เลย